สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามา เยี่ยมโรงเรียนน้องนาวานะคะเนาะเอาขนมมาให้น้องนาวากับเพื่อนๆนะคะ เนี่ยเนาะ มีน้ำส้มกับขนมคัพเค้กนะคะ
กี่ชุด
มีขนมนะคะมีน้ำดื่มแล้วก็มีกล่องสีนะคะ ซอสสีนะคะ
โอเคพี่วาพร้อมหรือยัง
อยากให้ดูข้างในก่อนนะคะ นี่นะคะ
โอ้ตื่นเต้นมากเลย
นี่นะคะสีนะคะมอบให้น้องๆนะคะ
อย่าลูกเดี๋ยวพี่เขาก่อนให้พี่เขาก่อนอย่าวุ่นวาย
เอาเด็กหญิงอันปันถอยมาก่อน
ไปอยู่ในนู่นไป
นาวากับคุณแม่แจกขนมเลยค่ะ นาวากับคุณแม่นะคะ อ้าว
แน่นอนเพื่อนๆ
เอาน้ำส้มด้วยนะคะน้ำส้มด้วยนะคะ เดี๋ยวให้น้องนาวากับคุณแม่เป็นคนแจก
ไปอยู่ข้างหลัง
เอาขนมอันไหนให้
อันปัน
เอาให้เพื่อนด้วยลูก
อยู่ข้างหลัง
หนูเอาน้ำส้มเหรอ เอาน้ำส้มหรือน้ำอันนี้ น้ำอันนี้อ่ะเอาให้เพื่อน
ขอบคุณครับ ออกมาเลยลูกมา
มาใครได้แล้วออกมายืน
พี่ว่าเอาขนมให้น้องเอาให้เพื่อนเอาให้เพื่อน
เอาอันนี้หรือน้ำส้ม เอาอันนี้เหรอ อันนี้
ไปนั่ง
ไปนั่งประจำเซเว่นเอาเค้กด้วยลูก
สี เดี๋ยว
เอาเค้กด้วยน้องเซเว่น
น้องอัน
อันนี้อ่ะ
จะได้มาไหมนี่
ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอาหยิบเลยครับ
หนูเอาน้ำอะไร เอาสีแดง เอาสีส้มหรืออันนี้
เดี๋ยวให้พี่เขาก่อนลูกให้พี่เขาก่อน
ช้อน
พี่เขาก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยเอาไปนั่งรอ
ถือไป
เอาไหนหยิบเลยลูกเลือกเอาเลยค่ะ
ไปนั่งรอในห้องอย่าเพิ่งทานนะคะ
แม่สอนเค้กที่ไหนล่ะ
ไปนั่งประจำที่ตัวเอง
นั่นเด็ก
อ๋อ
ช้อนเค้กมาเอากับพี่อิงลูก
หยิบเลยลูก อยากได้อันไหนหยิบเอาเลย อันนี้มีลิงด้วยนี่ มีลิงด้วย
อ่างนั่นแหละไปนั่งเลยอ่างนั่งเลย
เอาน้ำไหน
อ่างวุ่นวายอ่างนั่งเลย
มีสองอัน
อ่างมานี่
เอาสีดำอ่ะ
<laughs> เอาสีดำถือดีๆครับ
เอาขนม
ขอบคุณครับด้วยนะ
เลือกเลยค่ะ
น้องคุณมา
เอาฉันด้วย
ช้อนด้วยลูก
สีดำอ่ะ ไปต่อแถวเลย
โอ้น้องตอนนี้น้องนาวาจะไปต่อแถวแล้ว
เอาช้อนก่อนค่ะ เลือกเลยลูก เอาอันไหนครับ
ไป
เอาสีไหน
เดี๋ยวมานี่มารับ
ตัวแทนมารับเลยให้รับมอบสีกล่องสีนะลูก
อย่าพูดสิ
คุณถ่ายอย่างนี้เหรอ
ใช่
น้องอันอันปัน อันปัน
หนึ่งสอง
พี่วามาไหมพี่วามาถ่ายไหม
พี่มาไปถ่ายกับคุณแม่เร็ว
อะไรเนี่ยยืนข้าง
ไปยืนดีๆยืนดีๆยืนกับคุณแม่เร็วดีเร็ว
ดี
เร็ว
เป็นลบเป็นเขียน
เอาเต้นเป็นกบไปแล้วลูก
นาวายืนขึ้นลูกนาวายืนขึ้น
นาวายืนขึ้น
หันหน้ามาหันหน้ามา
หันหน้ามาหาคุณยายแล้วโอเค
หันหน้ามายิ้มด้วยหนึ่งสอง โอเค แล้วก็คุณยายพี่นาวามามอบสีมามอบน้ำส้มมามอบคัพเค้กให้เด็กๆให้เด็กๆขอบคุณคุณยายแล้วก็คุณแม่พี่นาวาเสียงดังฟังชัดพร้อมกันหนึ่งสองสาม ทานได้
อ้าวทานได้เลย เปิดได้ไหมคะโอเค
ไหนใครยังไม่ได้ช้อนมีไหม
วันนี้มาเลี้ยงขนมเด็กๆนะคะแล้วก็สีนะคะ คุณแม่ของพี่นาวานะคะ ป้าป๊านะคะป้าป๊า บอกให้เอามาเลี้ยงขนมเด็กๆนะคะป้าป๊าดวงดีนะคะ ดวงดีจากพี่นาวานะคะเป็นคนให้ ความโชคดีนะคะก็เลยมาเลี้ยงขนมน้องนะคะ น้องๆอนุบาลนะคะห้องน้องนาวานะคะ อ้าวอร่อยกันทั่วหน้าเลยนะคะสวัสดีค่ะ